คุณสุจินตนา ประธาน JS Arts จัดงานรำลึก 10 ปีถวัลย์ ดัชนียังไม่เลือนหายจากใจ เพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมาที่ JS Arts Gallery นายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงานเพื่อนถวัลย์คุยเรื่องถวัลย์ ดัชนี 10 ปีที่จากไป โดยมีการเสวนาเรื่องอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีกับกลุ่มเพื่อน โดยนายชวนหลีกภัยกล่าวว่า อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีเป็นศิลปินระดับโลก แม้จะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ผลงานของท่านก็ยังเป็นที่แสวงหากันอยู่ กลุ่มเพื่อนอาจารย์ถวัลย์จึงได้นัดรวมตัวกันเพื่อรำลึกถึงสิ่งดีๆที่ทำร่วมกันมา และงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคุณสุจินตนา ด้านคุณสุจินตนาจันยาทิพย์สกุล ประธาน JS Arts ประธานมูลนิธิก้าวยั่งยืน กล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้เพื่อรำลึกถึงพี่ถวัลย์ที่มีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ ทาง JS Arts จึงได้ร่วมกับกลุ่มเพื่อนพี่ถวัลย์ทำบุญด้วยการหาทุนช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงราย และเพื่อเป็นการส่งบุญกุศลไปให้กับพี่ถวัลย์ด้วย ภายในงานได้เปิดจำหน่ายภาพของศิลปินที่จัดแสดงอยู่ที่ JS Arts เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เชียงราย โดยไม่หักค่าใช้จ่าย
การ มาครั้งนี้ทุกคนได้มาร่วมทำบุญกับJS Art นะคะเพื่อ ส่งบุญไปให้พี่ถวัลย์นะคะ เรา ทำด้วยความตั้งใจ เพราะเราเคยทำมาแล้วค่ะ แล้วก็เราจะสำเร็จทุกครั้งนะคะ
ทั้งนี้บรรยากาศของการเสวนาเต็มไปด้วยความสุข มีการพูดถึงอาจารย์ถวัลย์ในแต่ละมุมมองด้วยความประทับใจ และปิดท้ายด้วยการจุดเทียนรำลึกถึงเพื่อนถวัลย์ด้วย